รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้นะคะกูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะมาพูดถึงศูนย์บริการมาตรฐานตรีเพชรอีซูซุกับการบริการ One Stop Service จะเป็นยังไงนั้นตามพวกเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ สวัสดีคุณผู้ชมฮะพวกเราสองคนครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ
ครับ
Isuzu และที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือศูนย์บริการของ Isuzu เป็นศูนย์ใหญ่เลยตรีเพชร
ครับ ครับ
Isuzu สำนักงานใหญ่
ครับ
นะฮะผมเข้ามาแล้วบอกอย่างนี้นะครับว่าอุ่นใจสบายใจ
ครับ
รู้เลยว่าถ้าเอารถมาใช้บริการที่นี่รถของเราจะได้รับการบริการที่ดี แล้วก็กลับออกไปเนี่ยรถเราก็พร้อมใช้งานด้วย
ครับ อยากบอกน้องแอมแบบนี้ครับว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นในส่วนของความเป็น
ครับผม
ซี ไอ ใหม่นะครับก็คือจุดตั้งต้นก็จะมีอยู่ที่ผู้จำหน่าย
ครับ
Isuzu ทั่วประเทศ
ครับผม
ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็น ซี ไอ แบบนี้นะครับและที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยคือบริษัทตรีเพชร
อืม
Isuzu บริการ ก็อยากจะเน้นย้ำว่าการที่จะเน้นให้ความมั่นใจให้ลูกค้าเชื่อถือก็คือในเรื่องของการที่เขาใช้รถคุณภาพสูง
ครับ
ในขณะเดียวกันรถยนต์ที่เขามีการตรวจเช็คตามระยะ มีการเปลี่ยนชิ้นส่วน เขาต้องได้ความมั่นใจได้อะไหล่ที่ดี
ครับผม
แล้วก็มีการตรวจเช็คถูกต้องครบหมด
ครับผม
ทีนี้ในความเป็นศูนย์บริการมาตรฐาน Isuzu ครับเขาจะต้องเน้นว่านี่คือ one stop service ก็หมายความว่าการที่จะเอารถเข้ามาสักคันหนึ่งเขาไม่ได้เพียงแค่เอารถเข้ามาตรวจเช็คตามระยะนะครับ
ครับ
ที่นี่หมายความถึงเขามีความครบถ้วน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่น รถยนต์ที่เราใช้งานเนี่ยเขามีการรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน แต่สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นี่คือสามารถที่จะใช้กับรถยนต์รถใหม่เนี่ยได้เพียงแค่ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีหรือไม่เกิน สองหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน
ครับ อืม
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนี้ครับว่าในส่วนของศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุทั่วประเทศครับเขาไม่ได้เพียงแค่มีอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเอาไปซ่อมรถลูกค้าแต่เขามีในส่วนของแบตเตอรี่เพื่อดูแลลูกค้าทุกท่าน
ครับผม ครับผม อ๋อ
ยางรถยนต์ตามขนาดที่ลูกค้าใช้นะครับ
โอ้โฮ
มีการที่จะเปิดในส่วนของล้างตู้แอร์ล้างตู้แอร์แบบไม่ต้องถอดชิ้นส่วนเยอะแยะมากมายครับแล้วก็มีอะไหล่ทางเลือกตรีเพชรเพราะฉะนั้นการนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะก็เลยค่าใช้จ่ายถูกมากและการรับประกันงานซ่อมที่ดีทันทีที่เราเนี่ยมีความเป็นเจ้าของครอบครองรถยนต์อีซูซุรุ่นใหม่ครับเราก็จะไม่ต้องพกพาในส่วนของสมุดรับประกันแล้ว
อืม
จะใช้ในส่วนของสมาร์ทโฟนของทางลูกค้าครับก็คือลงแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า My Isuzu M Y My แล้วขีด I S U Z U เขาก็จะ นำข้อมูลลูกค้าข้อมูลรถยนต์ไปอยู่ด้วยกันแคมเปญพิเศษแล้วก็การตรวจเช็คตามระยะพร้อมๆกับสิทธิพิเศษก็คือว่าเขาจะมีเงินพิเศษให้คือ สี่พัน บาทก็คือทุกๆการตรวจเช็คตามระยะก็คือเขาให้ไว้จำนวน แปดร้อย บาท ห้า ครั้งแล้วก็การตรวจเช็คตรงนี้คือฟรีค่าแรงแล้วทันทีที่ลูกค้าใช้รถไปก็จะมีการตรวจเช็คเก็บข้อมูลแล้วก็จะทราบว่าครั้งต่อไปลูกค้าต้องมีการทำอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคำว่า My Isuzu และส่วนสุดท้ายครับก็คือทันทีที่ลูกค้าใช้รถยนต์แล้วก็มีการตรวจเช็คแม่นยำตามระยะ
ครับ
ก็จะได้เอกสิทธิ์พิเศษนั่นใช้ชื่อว่า Isuzu Excellency Club
อื ม
ทุกการตรวจเช็คที่ หก เดือนหรือไม่เกิน หมื่น กิโลเมตรเขาก็จะมีการเก็บข้อมูลว่าลูกค้านั้นตรวจเช็คเสร็จมีอะไรเสร็จก็คือบันทึกการใช้งานบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ครับผม
เพื่อที่จะให้เอกสิทธิ์กับท่านลูกค้าครับว่า
อืม
ตั้งแต่เอกสิทธิ์ตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงสูงสุดนั่นหมายความว่าลูกค้าท่านที่เริ่มต้นจะได้ในส่วนของส่วนลดอะไหล่ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือสิ่งที่มอบรถยนต์คุณภาพพร้อมๆกับบริการเหนือความคาดหมายให้ลูกค้าครับ
ฟังแบบนี้เรามั่นใจได้เลยนะครับว่าคุ้มเวลาคุ้มค่าใช้จ่ายและที่สำคัญคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับ อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเรานำรถเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนะครับก็คือช่างเขาก็คือถูกฝึกมาเพื่อรถยนต์อีซูซุ
ครับ อืม
เครื่องมือต่างๆก็คือออกแบบมาใช้กับรถยนต์อีซูซุ
ครับผม
อะไหล่แท้อีซูซุพร้อมๆกับอะไหล่ทางเลือกในการที่ท่านจะมั่นใจได้เลยว่ารถยนต์หนึ่งคันใช้แบบเป็นสิบปี
วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะฮะกับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีด สไตล์ X กับข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ
Z T V Z T V.
ตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆภายใต้บรรยากาศดีๆกันที่ The Garden Mayora บรรยากาศร่มรื่นสมชื่อ The Garden เลยนะคะ เพราะว่าเขามีมุมสวนสวยๆด้านหน้า มีมุมเช็คอินถ่ายรูปหลากหลายมุมเลยล่ะค่ะ แล้วอาหารของเขานะคะ ก็เสิร์ฟเป็นอาหารไทยที่พิถีพิถันทุกเมนูเลยนะคะ วันนี้เรามาชิมกันอยู่ตรงหน้าเอแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โห หลากหลายเมนูมาก มาประเดิมกันที่อย่างแรกกุ้งฝอยทอดมาลองชิมเลยนะคะ เขาเน้นกุ้งค่ะคุณผู้ชมแป้งน้อยมากเป็นของทอดที่แบบมันน้อยมากๆอันนี้สาวๆก็น่าจะชอบเลยละค่ะอย่างต่อมานะคะเป็นสเต็กเนื้อออสเตรเลียนจิ้มแจ่วอันนี้นะคะเขาเอาเป็นสันนอกไปย่างสามารถเลือกได้ว่าชอบสุกมากสุกน้อยตามใจชอบเลยละค่ะ นุ่มเพราะว่ามีมันพอทานกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรพิเศษของทางร้านนะคะคุณผู้ชมเด็ดมากๆค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองกุ้งมาลองชิมเลยค่ะ กุ้งเนี่ยมีความสดที่สำคัญกระเทียมโทนมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานมาผัดกับวุ้นเส้นแล้วมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะไปต่อกันด้วยเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาปลาไซส์ใหญ่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มมะม่วงค่ะ ปลาสดมากๆพอมาทานกับยำมะม่วงที่มันมีความเปรี้ยว perfect มากๆค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายเสิร์ฟมาพร้อมกับโรตีค่ะพริกแกงตำเองปลากายก็ขูดเองพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยล่ะค่ะ เมนูนี้หอมพริกแกงแล้วก็ปลากายมีความหนึบเขาตำมาหนึบกำลังดีมากๆค่ะปิดท้ายด้วยเมนูข้าวผัดสับปะรดมีทั้งกุ้งหมูหยองมีแฮมมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาลองชิมเลยนะคะ เมนูนี้นะคะมีความอร่อยกลมกล่อมค่ะเด็กๆน่าจะชอบเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารไทยอร่อยๆภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่นะคะ The Garden Maiyalarb การเดินทางหาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมเข้ามาที่ซอยรามอินทราสิบสี่ ตรงมาประมาณสองกิโลเมตรก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือมีที่จอดรถมากมายรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกาศความพร้อมการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข โดยมีบริษัทรถยนต์ชั้นนำและบริษัทจักรยานยนต์ตอบรับเข้าร่วมงานกว่า สามสิบสี่ บริษัท ถือเป็นการยืนยันได้ว่าเป็นงานแสดงรถยนต์ชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปีนี้จะมีการเพิ่มระยะห่างของแต่ละบูธเพื่อขยายพื้นที่ทางเดินให้กว้างขึ้นจากเดิม เป็นการลดความแออัด โดยมีการกำหนดมาตรการให้เป็นไปตามข้อกำหนดของหน่วยงานรัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยังมีการเพิ่มโซนพิเศษ Smart อี วี City ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนยุคใหม่ รวมถึงโซนแคมปิ้งที่เป็นไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว สัมผัสชีวิตกับธรรมชาติ แต่ยังคงต้องการความสะดวกสบาย
วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุขเนี่ยนะครับ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องของรถยนต์โดยตรงหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่มันเป็นการใช้ชีวิตจากวันนี้มันเป็นการกระตุ้นครับว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข คือการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าที่เราออกจากบ้าน เราก็ต้องระวังตัวเราเอง มันก็คือว่าเราต้องรู้จักวิธีการ ป้องกันตัวเราเองถึงจะอยู่อย่างมีความสุขครับ การตั้งเป้านะครับ เราเองโดยถัวเฉลี่ยตลอดระยะเวลา สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราก็อยู่ประมาณล้านกว่าคนครับ ดังนั้นถามว่าเราตั้งเป้าในการจัดงานที่เราทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างในการ กระตุกให้เศรษฐกิจของอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยมันได้โตขึ้นนะครับ เราก็ยังหวังว่าอย่างไงก็ต้องมีคนประมาณล้านสามแสนล้านสี่แสนคนที่เข้ามาชมงานเราครับ
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง จะจัดขึ้นที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน ไปร่วมชมงานกันเยอะๆนะคะ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย จำกัดจัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะของรถยนต์รุ่นใหม่ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ใหม่ โดยเป็นการทดสอบสมรรถนะแบบ One Day Trip ไปกลับจากริมทะเลสาบเมืองทองธานี ผ่านเส้นทางบริเวณรอบนอกกรุงเทพมหานคร ตลอดการเดินทางทำให้ได้พิสูจน์สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับจากการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ปราศจากการใช้น้ำมัน และยังปราศจากมลพิษพร้อมยังได้สัมผัสความสะดวกสบาย ความกว้างขวาง และความหรูหราเหนือระดับของห้องโดยสารที่ครบทุกฟังก์ชัน เมื่อขับกลับมายังสนามทดสอบริมทะเลสาบเมืองทองธานี ก็ได้พิสูจน์สมรรถนะอันยอดเยี่ยมของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Control ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มีเสถียรภาพและสามารถขับเคลื่อนได้บนทุกสภาพถนน Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี แสดงถึงความเชี่ยวชาญของ Mitsubishi Motor ทั้งในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านพลังงานไฟฟ้า ยานยนต์อเนกประสงค์ และเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ใหม่ จึงเป็นรถยนต์ทางเลือกที่ดีที่สุดที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาวก Mitsubishi อย่าช้าไปกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ วันดีๆ คาเฟ่รีสอร์ทสวัสดีค่ะ